สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง ลิตเติ้ล Family อีกคือเก่าด้วยจ้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายของการเที่ยวต่างจังหวัดนะจ้าก็สิเดินทางกลับมื้อนี้ เดี๋ยวสิให้สิพาพี่น้องไปพบบรรยากาศรอบๆนะคะในเมืองแล้วก็ เอ่อการเดินทาง วิวบรรยากาศรอบๆข้างทางนะจ้าเดี๋ยวไปพบกันอีกทีจ้า นี่นะจ้าทุกคน บรรยากาศยามมื้อเช้าของเมือง Wexford อันนี้ก็สิเป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะจ๊ะ อาจจะมีรถ ผ่านมาเลย เรื่อยๆมี มีเรืออยู่หันจ้ะ ฝั่งทางนี้จะเป็นหม่องจอดเรือนะจ๊ะเรือก็สิจอดเทียบท่าไป เต็มเลย แล้วฝั่งทางนี้ก็จะเป็น ตึกรามบ้านช่องนะจ๊ะ มีโรงหลอก โรงแรมมี ร้านอาหารนะจ๊ะ บรรยากาศสวยนะจ๊ะเนาะยามมื้อเช้า เย็นๆสบายพอดีเลย เมื่อวานที่ ที่ไปเที่ยวทะเลคือข้ามฝั่งไปทางพุ่นเนาะจ้ะนะเอ่อขับรถ ขับรถขึ้นสะพานข้ามฝั่งไปทางพุ่นมันจะเป็นทะเลอีกมุมหนึ่ง ที่ มันไป ติด อยู่ฝั่งอังกฤษที่ว่าสามารถนั่งเรือไปอังกฤษได้เนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศรอบๆก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ อาจสิมือมือสั่นสั่นหน่อย ขออภัยด้วยจ้ะ พ่อกับลูกนั่งรอ บรรยากาศดีดียามมื้อเช้าก็สิมีผู้เฒ่ามี วัยรุ่นมีวัยกลางคนมาย่างเนาะจ้ะออกกำลังกายยามมื้อเช้า ได้ สุขภาพอีหลีจ้ะ หวังว่าทุกคนสิมักเนาะจ้ะกับบรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศของต่างจังหวัดเนาะจ้ะขับรถมาจากบ้านก็ประมาณสามชั่วโมง มาพักผ่อน ก็สิบ่ได้มีคลิปอิหยังมากมายเนาะจ้ะเพราะว่ามาพักผ่อนจริงๆก็ใช้ชีวิตกับครอบครัวกับสามีกับลูกสาวเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีก ในเมืองเนาะจ้ะว่ามันสิเป็นแบบใดแต่ว่าคนอาจสิหลายอยู่ในเมืองอาจสิบ่ได้ถ่ายหลายเนาะจ้ะเนาะ คนมันหลาย เราก็จะมีคนมาเข้าอยู่ในกล่องก็เลยบ่อยากถ่ายหลาย อันนั้นก็ฟังทางพู้นเนาะจ้ะสวยเนาะ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง สวยอีหลี แอบถ่ายพ่อกับลูก ย่างเว้ากันสองคน ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้าเนาะ อีกฝั่งหนึ่งของ Wexford ที่เพิ่นพากันมาย่างออกกำลังกายนะจ้า ก็จะมีคนออกมาออกกำลังกายบักหลายเลยนะจ้ายอมรับอีหลีว่าเมืองเมืองนี้สวย สวยงามอีหลีจ้า สวย สุดลูกหูลูกตาเลยจ้ะ สวยปะจ้ะบรรยากาศสวยปะเราก็จะมีโขดหินอยู่ข้างข้างน้ำ เราสิมองเห็นสะพาน ข้ามแม่น้ำนำเนาะจ้าเนาะ สวยอีหลีเลยจ้ะ เหมาะกับการมาพักผ่อนมา ท่องเที่ยวมาพักผ่อน บ้านตากอากาศนะจ๊ะเนาะ มารับเอา บรรยากาศดีๆ สูดเอาบรรยากาศบริสุทธิ์ แล้วก็กลับไปต่อสู่งานต่อนะจ๊ะเนาะ
I think we have the shout out to Frank and the boys fourth big big launch for you today. Normally we do a big launches around five o'clock, but I think we're launching today at three o'clock. Anybody about in your eyes last few days would have seen me going about in it, so I don't know what's coming up some days, but big up on up in your city, so much class. David Hardy, New Clear. So York and Clare Sam, Stephen Vicar, Clare. That's all I need. Well, Adrian, how's you? No bikes today, for any others? It's pretty perfect, Clare. It's busy morning, Clare. Right, good luck. ninety-one. Be ninety-one for the Samson bundle. ninety-one is Jason Gray. Well done, Jason. You're second winner of the day, second to nine. Getting the Samson bundle, five G bundle two. Up next, we have our only two package of the day, which is our D one package three. Last Friday, good out day, not as good as yesterday up here. Cold being down, but still there. Two nine five for this as well.
Murphy clear. And Poppy clear, Dave Murphy, Poppy, you get bed.
อันนี้กำลังเดินทางกลับบ้านเนาะจ้าเนาะ เป็นวิวข้างทางนะจ้า เดินทางประมาณสามชั่วโมงจ้าก็จะถึงบ้าน บ่ได้เอาใส่ขาตั้งกล้องมันอาจสิ มือบ่นิ่งเนาะจ้าเนาะก็ขออภัยด้วยจ้าอยากให้พี่น้องมาเห็นวิววิวข้างทาง งามอีหลีจ้างามอีหลี หวังว่าทุกคนสิมัก กับคลิปนี้นะจ้าเนาะ เห็นบ่จ้าเห็นบ่ภูเขาข้างบนนั่น งามงาม บรรยากาศข้างทางร่มรื่นดีเนาะ ประเทศนี้เพิ่นสิปลูกต้นไม้หลายหลายเพิ่นมักต้นไม้คักอีหลี มองทางไปทางใดก็สิมีแต่สีเขียวเขียวสีเขียวเขียว มีแต่ต้นไม้ภูเขา หญ้า ถ้าเวียนหัวก็ขออภัยเด้อจ้าเด้อ อยากให้พี่น้องเห็น ว่าวิวข้างทางมันงามอีหลี กลับมาพบกันกับคลิปใหม่เนาะจ้ากับ ลิตเติ้ล Family สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย